สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Honor of Kings สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับ carry ซึ่งเขาคนนี้มีนามว่าหลี่หยวนฟางหลี่หยวนฟางคือเฟนิกซ์ ROV นะครับ แต่ว่าเฟนิกซ์ มันเป็นเฟนิกซ์ที่ <laughs> ไม่ได้ buff อะเล่นค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ skill แรกนะยิงต้องครบ 4 ทีนะครับ ถึงจะระเบิดแรง ถ้าเป็นเฟนิกซ์ ROV ยิงปล่อย skill ไปปุ๊บยิงไปตามมันก็จะระเบิดเลยนะ ยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บระเบิดระเบิดระเบิดนะครับ แต่อันนี้ต้องยิงให้ครบ 4 ทีมันถึงจะระเบิด แล้วก็ skill ที่ 2 เนี่ย พุ่งโดนศัตรูหรือไม่โดนศัตรูก็พุ่งได้ทีเดียวเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น ROV ถ้าเกิดพุ่งโดนศัตรูเนี่ยจะพุ่งได้อีก 1 รอบนะครับ ซึ่งมันเก่งกว่าตัวนี้เยอะ
Invading our jungle.
ผมก็ชินกับเฟนิกซ์ ROV แล้วไม่รู้ตอนในนี้มันจะแบบ ต้องปรับสภาพนิดนึงนะครับ ถ้าคุณเล่น โอ้โหลิงมันก็แบบเอาอะทีมนู้นมันเอาแล้วมันจะแบบพยายามจะมาเวทป่าเราหลายรอบแล้ว เอาเรื่องนะเนี่ยตึงนะเนี่ย ถ้าใครที่เมนเฟนิกซ์ ROV อาจจะอึดอัดนะครับ 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นออกของยิงไว สำคัญนะครับ เพราะถ้าเกิดยิงช้าเนี่ย ยิงไม่แตก ยิงไม่ครบ 4 ทีแล้วให้มันแตกหมดเนี่ยมันจะระเบิดเบามากนะครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปอันตินี่ก็ดึงกลับไม่ได้ด้วยนะ ปล่อยแล้วปล่อยเลย คิดที่ดีนะครับ จะใช้อันติแต่ละที คูณดาวเยอะด้วย โอ้โห หิวเบอร์อะไรเบอร์นี้ นี่ไงล่ะ หิวนักแล แล้วมันมาเยอะแล้วนะ ถอยไหม <laughs> ไม่ได้ถอย พีซี่ไป ผมไม่กล้าเข้า เข้าไม่ได้ ไม่ใช่ไม่กล้า เข้าไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเข้าไปแล้วก็แตกอยู่ดีอะ 3-1 คุณไม่ได้ใส่สูตรอมตะมานะครับ เดฟไปก่อนดีกว่า กันป้อมก่อน เข้ามาเลย มันจะต้องดึงมันไงผมว่าแล้ว
Tower shields have been. Your team has destroyed a turret.
ดึงดวนเลยว่ะ ดวนอยู่รอบรัศมีการดูด ระเบิดปัก โอ้โห แต่ผมโดนโจ๊กก่อน จัดมัน นั่นแหละ
Enemy has been slain. An ally has been.
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบสไตล์การเล่นเกมแบบหิวโหยแบบนี้ อย่าให้มันรอด นี่ไงลงทุนใช้ ulti ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลงทุนเลยอะเมื่อกี้ถ้าเกิด skill หนึ่งอาจจะไม่ได้ kill นะ <laughs> เพราะมันช้า ต้องปล่อย ulti ไปเพื่อสิ่งนี้ last shot
Bleh! That's for calling me a paparazzo.
ปักเขาให้ระเบิดที่หายอ่ะ เดี๋ยวรอของแรงๆก่อนนะครับ รับรองยิงร้องแน่นอน ยิงร้องทุกตัว คือท้ายเกมจะดีมากนะครับตัวเนี้ย เป็นอีกสูตรดั้งเดิมเนี่ย ท้ายเกมจะยิงแรงมาก ระเบิดทีสถานอ่ะ แข็งก็ร้องอ่ะบอกตรงๆ นี่ไงแล้วก็พุ่งออกมาจุกจุกจุก ร้องไหมล่ะ จบได้เลยนะเนี่ยเพื่อน เป็นเล่นไป โอ้โหตะคีบเลือดเหลือแค่จึงนึง ขอหน่อยแล้วกัน ตอด
Discretion is a detective's best friend.
เดี๋ยวไปดันป้อมฝั่งนี้ก่อน เอาไป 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 เอาบัฟไปเพื่อน เห็นนายรูดหมดเลยเนี่ย ป่าเขาป่าเรา ให้ผมยิงป้อม ผมไม่โส เฮ้ยเพื่อนเปิดแล้วอะ นี่ไงล่ะ รอดไหมลิง อย่ามาให้มันรอด เออ มาขนาดนี้แล้ว เพื่อนอุตส่าห์แปลงร่าง ผมยิงป้อมต่อ เออเหอใครเข้าไป นี่ไง นี่ไง โอ้โห
My bad.
ได้อยู่ ได้อยู่
Enemy has been slain.
เฮ้ย โอ้ย เฟนิกซ์ nerf ยังได้ MVP เหรอวะเนี่ย
Ally has been slain.
เล่นลำบาก ลำบาก ลำบากมากด้วย ไม่ใช่ลำบากธรรมดา สำหรับคนที่เล่นเฟนิกซ์ ROV เป็นประจำนะครับ จะพุ่ง2ครั้งตลอดอะ จริง อันติก็จะดึงเข้าตัวตลอดเวลาปล่อยไปแล้ว จะดึงมากันที่ตัวตลอด
Shut down. Your team has
อ้าว ด้วง
turret.
นี่ น่าจะชนะประมาณ 90% แล้วล่ะ ป้อมเขาแตก3ทางแล้ว รอเพื่อนมาพร้อมกันนะครับ แล้วก็ดัน ผมก็รออยู่ หยอกหยอก หยอกไว้หนึ่งดอก รออยู่รอเพื่อน เพื่อนก็ไม่มาสักที โอ้โห dark ก่อน ยังไงมันก็จบได้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมี dark หรอกครับ creep ตัวใหญ่ดันขนาดนี้ ขนาด creep ธรรมดายังตีร้องเลยนะ เกมนี้ creep ตีแรงกว่า ROV นะครับ
I'm here to bring outlaws to justice.
creep เลนเนี่ยแหละไม่ใช่ creep ป่าด้วย ผมว่ามันแรงกว่าหลายครั้งละที่เลือดเหลือหน่อยๆอ่ะใน ROV ยังไงก็ไม่ตายยังไงก็ หนีหรือไม่ก็กลับบ่อทัน แต่อันนี้แม่งยิงตายอ่ะ creep อ่ะ เปิดไหมล่ะ โอ้โหผมพลาดเลย เอาโจ๊กอะไรวะ โจ๊ก โจ๊ก โอ้โหไม่เอามันตะ เอามาตะ เอามาแตะ skill พุ่งมาหรือยัง เกือบไม่รอด
An enemy has been slain. Rampage.
หยุดเลือดแป๊บ
Ally has been
จบได้แล้ว ไหม
You got this.
มาเดเข้ามาเด
Copy that.
กล้าเข้ามาหรือเปล่า เอาลิงก่อน เอาลิงอีก เออ นั่นแหละ <laughs> ก่อนจบ อีกคิวหนึ่ง
Calling me a paparazzi.
ปิดท้าย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับ ปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆ เอื้อมนิ้วไปสักนิดชีวิตจะแจ่มใส เป็นไง เป็นอีกเนิบ
Discretion is
ยัง MVP
friend.
หลี่หยวนฟาง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ